สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูติ๊กจะพาเด็กๆไปทำการทดลองเรื่องสารดับไฟได้ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะเด็กๆ คุณครูก็จะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองของกิจกรรมการทดลองในวันนี้กันก่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์อย่างแรกนะคะเด็กๆก็คือเทียนใช่ไหมคะอ่านะคะ อุปกรณ์อย่างที่สองก็คือผงฟูนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ อย่างที่สามนะคะเด็กๆก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ อย่างที่สี่นะคะเด็กๆก็คือไฟแช็ก ในส่วนของไฟแช็กนะคะเด็กๆ ถ้าใครที่จะทำกิจกรรมการทดลองนี้นะคะ เด็กๆไม่ควรทำด้วยตัวเองนะคะ ควรจะอยู่ในความดูแลของพ่อแม่นะคะ เพราะว่าไฟแช็กนั้นจะทำให้เกิดการเผาไหม้นะคะ พอเกิดการเผาไหม้อาจจะเกิดอุบัติเหตุเป็นอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไหนที่จะทำกิจกรรมการทดลองของวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อุปกรณ์ถัดมานะคะ เด็กๆก็คือช้อนที่เราใช้ในการตักสารนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์อย่างสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็คือแก้วที่เราจะเอาไว้สำหรับใส่สารที่เราจะใช้ในการทดลองในวันนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับขั้นตอนนะคะ แล้วก็วิธีในการทดลองในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่เราจะทำการทดลองนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะ มาวางให้เรียบร้อยนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเรานำวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณครูนะคะ หรือเด็กๆทุกคนถ้าเกิดใครอยากจะทำนะคะ เราก็จะนำนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ เทลงไปในแก้วนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆเราก็จะนำผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เทลงไปผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเอาฝาหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถปิดปากแก้วได้ เอามาวางทับบริเวณปากแก้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำเทียน นำไฟแช็กมาจุดเทียนนะคะพอเทียนเกิดการเผาไหม้นะคะเกิดเปลวไฟเกิดขึ้นนะคะเด็กๆแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำส้มสายชูนะคะที่ผสมกับเบกกิ้งโซดาอยู่ในแก้วนะคะแล้วเอาฝาที่ครอบปิดปากแก้วอยู่เปิดออกนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเด็กๆเราก็จะนำแก้วที่มีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดาอยู่ด้านในนะคะมาเทบริเวณใกล้ๆกับเปลวของเทียนแล้วเด็กๆทุกคนนะคะสังเกตว่าเมื่อคุณครูนะคะนำแก้วที่มีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูนะคะและเบกกิ้งโซดามาเทบริเวณใกล้ๆกับเปลวเทียนเปลวเทียนจะเกิดอะไรเกิดขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูติ๊กนะคะ จะพาเด็กๆ ไปทำการทดลองเรื่องสารดับไฟได้ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณครูติ๊กจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองในวันนี้กันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะเด็กๆ นี่ก็คือผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานะคะ อย่างที่สองก็คือเทียนนะคะ อย่างที่สามก็คือแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีช้อน มีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็มีไฟแช็กนั่นเองค่ะอ่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆคุณครูติ๊กนะคะ จะใช้ไฟแช็กในการจุดเทียนนะคะ เมื่อเทียนติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้าคุณครูติ๊กไม่ใช้ปากในการเป่าเทียนนะคะ เราจะมีวิธีไหนนะคะ ที่สามารถทำให้เทียนดับได้ โดยที่คุณครูติ๊กจะไม่ใช้ปากในการเป่าค่ะอ่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆคุณครูติ๊กก็จะนำแก้วมาหนึ่งใบนะคะ แล้วอ่า ใส่น้ำส้มสายชูลงไป อ่า ประมาณนี้นะคะเด็กๆ อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณครูก็จะนำผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานะคะ เด็กๆ หย่อนลงไปในแก้ว หย่อนลงไปในแก้วนะลูก อ่า ประมาณนึงนะคะ อ่า แล้วหลังจากนั้นก็เอาฝาปิด อ่า หาอะไรก็ได้มาปิดเอาไว้อย่างนี้นะคะ อ่า เมื่อปิดเอาไว้แล้วคุณครูก็จะนำไฟแช็กนะคะ มาจุดเทียน แล้วคราวนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาดูกันว่าคุณครูติ๊กจะทำอย่างไรนะคะ ให้เทียนดับได้โดยที่คุณครูติ๊กจะไม่ใช้ปากในการเป่านะคะ เราไปดูผลการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ อ่า ดูดีๆนะลูก เป็นไงคะเด็กๆ เกิดอะไรขึ้นคะ เทียนดับได้ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะคะ อ่า อีกรอบนึงนะ ดับไหมลูกอ่าไม่ดับเราก็ทำใหม่นะคะเอาน้ำส้มสายชูลงไปอีกนะคะแสดงว่าเมื่อกี้นะคะปฏิกิริยาเคมีนะคะ อ่า อ่าแล้วก็ปิดเอาไว้อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เป็นไงคะเด็กๆอ่าเทียนสามารถดับได้ใช่ไหมคะหลังจากที่คุณครูนะคะนำน้ำที่นำน้ำส้มสายชูที่ผสมกับผงฟูนะคะไปไว้บริเวณใกล้ๆกับเทียนที่จุดติดใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเทียนก็สามารถดับได้สาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการทดลองในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ
จากกิจกรรมการทดลองเมื่อกี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อคุณครูติ๊กนะคะได้นำน้ำส้มสายชูนะคะที่ผสมกับผงฟูนะคะหรือเบกกิ้งโซดานะคะมาไว้ใกล้ๆเทียนที่จุดนะคะผลปรากฏว่าเทียนสามารถดับได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นเพราะว่าน้ำส้มสายชูนะคะที่ผสมกับผงฟูจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะและผลที่ได้ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะและเมื่อเรานำฝามาปิดแก้วน้ำของน้ำส้มสายชูที่ผสมกับผงฟูนะคะจะเป็นการเก็บแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เอาไว้นะคะเมื่อเรานำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในแก้วน้ำไปเทใกล้ๆเทียนที่จุดนะคะจะทำให้เทียนดับได้เป็นเพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจะลงไปแทนที่แก๊สออกซิเจนนะคะทำให้แก๊สออกซิเจนตรงที่เกิดเปลวเทียนนั้นสามารถหายไปและเทียนจึงดับลงได้นั่นเองค่ะ สำหรับการทดลองในวันนี้นะคะเด็กๆในเรื่องของการนำน้ำส้มสายชูมาผสมกับผงฟูแล้วได้สารใหม่เกิดขึ้นมาใช่ไหมคะซึ่งสารใหม่ที่เกิดขึ้นจากการผสมน้ำส้มสายชูกับผงฟูก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะการที่เราได้สารใหม่เกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะเด็กๆเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะเด็กๆนอกจากกิจกรรมการทดลองในวันนี้นะคะก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบย่อยอาหารของร่างกายมนุษย์นะคะหรือเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะการเกิดสนิมนะคะการหุงข้าวหรือว่าการสุกของผลไม้หรือแม้กระทั่งการเผาไหม้ของวัตถุสิ่งของต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเผากระดาษหรือว่าการเผาไม้นะคะล้วนแต่เป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือการเปลี่ยนแปลงสารทางเคมีทั้งสิ้นค่ะเพราะความหมายของคำว่าการเปลี่ยนแปลงสารทางเคมีนะคะคือ การที่สารนั้นเกิดการเปลี่ยนสถานะใหม่หรือการที่เราได้สารใหม่เกิดขึ้นมาแล้วสารใหม่ที่เกิดขึ้นมานั้นไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้นะคะเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูติ๊กก็จะขอจบกิจกรรมการทดลองไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะคุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ